เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota อัลติส ครับ ปี ศูนย์สาม เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆเลย ไม่ใช่แท็กซี่ สภาพสวยๆ คลีนๆเลยนะครับ สะอาดทั้งคัน หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะครับ เดิมๆบางๆ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องแน่น น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เดินทางไกลได้สบาย เกียร์ออโต้เข้าได้ปกติ ช่วงล่างก็ยังดีครับ นุ่มนวล นั่งสบายครับ แต่เวลาเลี้ยวซ้ายขวานะครับ มีดังบ้างนิดหน่อยนะครับ ระบบแอร์หนาว ภายในเบาะหนังครับ สภาพดี ฟูๆนะครับ ไม่ยุบไม่แฟบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สมบูรณ์สะอาด คลีนครับ สะอาดทั้งคัน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้ด้วย เกียร์ออโต้ กับราคาคุ้มๆครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง รถบ้านนะครับ เอาไปใช้กันอีกยาวๆครับ รุ่นนี้ทนแน่นอน สนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนมีครบครับ ห้องเครื่องครับ สวยสะอาดกริบบอดี้เดิมบางครับ ไม่มีรอยชน สีสันก็มีเลกเกอร์ด้านบ้างบางจุดนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุครับ ภาษีมีนาหกหก พิกัดดูรถอยู่นครปฐมครับ สนใจติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ